สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับรายการพระเครื่องเมืองชุมพร by ตูน หลักพัน รายการที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องที่มีอยู่ในจังหวัดชุมพร และวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
เหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับ รุ่นนี้จัดสร้างในวาระครบ100 ปีนะครับ100 ปีกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่จัดทำโดยราชสกุลอาภากรนะครับ จัดทำเป็นที่ระลึกในโอกาสพระชนมายุครบ100 ปีนะครับของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ 19 ธันวาคม 2523 นะครับผม นี่ รุ่นนี้ที่ผมพบเจอนี่มีอยู่หลายแบบเหมือนกันนะครับผม นี่ก็จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ แล้วก็เนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ ก็คือเหรียญนี้นะครับ แล้วก็เป็นทองแดงกระไหลทองแล้วก็เคลือบเรซินนะครับ แล้วก็ยังมีกระไหลทองแดงกระไหลทองเคลือบเรซินแล้วก็ลงยานะครับ มีลงยาสีน้ำเงินนะครับสีเขียวสีแดงนะครับ ถ้าที่ผมเคยพบเจอมานะครับ เราจะมาส่องกันดูนะครับ นี่ใบหน้าของเสด็จพ่อนะครับ แกะมาได้คมชัดนะครับหน้าตาถือว่าหล่อเหลาเลยทีเดียวนะครับ นี่ดูนะครับมีลายผมด้วยนะครับ แกะออกมาได้มีมิตินะครับ นี่พื้นเหรียญนะครับมีความเรียบตึงนะครับ ตัวอักษรนะครับคมชัดนะครับ นี่ ดูนะครับ ตัวอักษรคมชัดมากนะครับ นี่เครื่องราชเสด็จพ่อก็ชัดเจนนะครับอินทนูนะครับ ดูนะครับแกะได้คมชัดมากนะครับ นี่สวยงามอีกหนึ่งรุ่นนะครับ นี่ มาดูด้านหลังกันนะครับ นี่ด้านหลังก็จะเขียนว่าราชสกุลอาภากรนะครับ จัดทำเป็นที่ระลึกในโอกาสพระชนมายุครบ100 ปี กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ 19 ธันวาคม 2523 นะครับ เดี๋ยวส่องกันดูนะครับ นี่พื้นเหรียญนะครับดูนะครับมีความเรียบตึงนะครับ ตัวอักษรนะครับคมชัดมากเลยนะครับนี่ นะครับ ขอบเหรียญเป็นฉากเลยนะครับ แสดงถึงว่าเหรียญผ่านเป็นเหรียญปั๊มที่ชัดเจนมากนะครับ นี่ ตัวอักษรคมชัด พื้นเหรียญเรียบตึงนะครับ นี่จะมีเส้นแตกบริเวณนี้นะครับ มีเส้นแตกของตัวอักษรนะครับ ดูหูเหรียญนะครับ มีเนื้อเกินนะครับ ชัดเจน มีเนื้อปิ้นชัดเจนนะครับ นี่ขอบด้านข้างนะครับ เป็นขอบข้างปั๊มนะครับ กินครึ่งแล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ นี่ ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่เป็นปั๊มนะครับ แล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ เหรียญรุ่นนี้เขาว่าปลุกเสกหลายวาระมากเลยนะครับผม รวมถึงหลวงพ่อสงฆ์ก็ร่วมทำการปลุกเสกด้วยนะครับ แล้วก็ทำการปลุกเสกที่ศาลตะโกด้วยนะครับ รุ่นนี้นะครับ ปลุกเสกได้หลายวาระมากนะครับ รุ่นนี้ประสบการณ์ก็ดีมากนะครับ น่าบูชา น่าสะสมนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าทำออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าเจอก็ไม่น่าจะปล่อยผ่านนะครับ เป็นเหรียญที่ออกแบบได้สวยงาม แล้วก็ มีประสบการณ์ชัดเจนนะครับผม แต่ราคาเล่นหาก็อยู่ที่หลักร้อยนะครับ หลักร้อยกลางๆถึงหลักร้อยปลายๆนะครับผม แล้วแต่ความพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรมาแนะนำนะครับ รวมถึง วัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ มาแนะนำกันอีกนะครับผม แล้วพบเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ